บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสามัญเพื่อคัดว่าตตะเกสุวิหารติกปิละวัตถุเสมมหาวเนมหาตาพิขูซังเคนะสัจธินปัญจมัตเตหิพิขูสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหีพระสหิจะโลกะธาตุหิเทวตายเยวุเยนาตน นิปติตาหุ่นติพัคขวันตังพัสนายาพิภุสังคจาอาทาอาทาโคจตุนังสุทธาวาสกายการนางเทวนางเอตทะโหัวสิยังโคพะคขวาสเกสุวิหรติกะปีละวัตุสมินมหาเทวมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัททิปัญจมัตเตหิพิขุสเนหิสเพเฮวะอรหัต อรลหันเหตีหิตข้าสหิจจโลูกกะพาตุหิเขวตาเกุุยนะสันติปติตาหุนติพระขวันตังทัศนายาภิกขุสังฆะยันนูนะมยมปิเยนะพระขวาเตนุปัสสังกะเมยามะอุปะสังกะมิตาวาพระขวะโตสันติเกปันเจกะคาถาพาเสยามติ อาทาโคตตาเทวตาเซยะทาปินามะภะละวาปุลิโสสัมมัชิตังวาพา,าหังภสสาเระยภสสาตริตังวาพาหังสัมมิเชยยเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะระหิตาภาควปโตปุระโตาปาตุระหังสุ อาาโคตาเทวตาพระคะวันตังอาิวาเทสตาเอกมันตังอาทังสูเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาพระคะวัตโตสันติเกอีมังคาทังอาพาสิมหาสมโยปวัตนมินเทวกายาสมาคตา อาฆาตามหาอิมังธรรมะสามายังฆ่ากิตาเยวะอปปารชิตสัจสังคันติอาคาโคอปปารเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทั้งอภัสติตัตระทิขาวสมาทะหังสุกิตังอัตโนุจุกะมังกัมมะกัมสุสาระเทวะเมตานิขะเหตวะ อินทิยานิรักขันติปันธิตาติอาทาโคอัปปะรเทวตาพระขวะโตสันติเกอีมังคาทังอาภาติเชตาวาสีลังเชตาวาปาริมขังอิทะคีลังมุนจะโหนโอหะจะมะเมชาเตจะกปรันติสุทาวิมาลา ยะคุขามาสุทันตาสุสุนาคาติอัถโคอัปปาราเทวตาทศวัโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสละนังคาตาเสนาเตท่าไมสันติอัปปะยะภูมิปะหายะมนุสาเฮนังเทวกายังปะลิปุริสันติติอัถโคภศวัตาภิกขุอามันเตติ เยหวเยนาพิกเวทัสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาุมติตถาคตังคัสนายะพิกุสังคัจเลปิเตพิกเวอเหสุตติอติตะมะทานังอรหันตุสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกวันตานางเอตตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุ สยยถาปิไม่หังเอตรรหิเยปิเตภิกขเวทะวิสัมติอนาคตะมัทธานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภาคฆวันตานางเอตปะลมาเยวะเฮวะตาสันติปติตาพระวิสันติเซยยะถาปิไม่หังเอตรรหิอาจิขิต อาติขิตสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตตยิสัสยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทศิตสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนัธาสาธุกังมะนะจิกะโรธะาพาพาสิตตะนิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุมภะคะวะเอตตา ข้าวจะสิโลกะมนุกัสมิงกัสสมิยะถาปุม,มาตระทิสตาเยสิตาคิริขภะรังปะหิตตาสมมาทิตาปุทุสีหาวะสัตรีนาโลหะโลมะหังสาพิสัมพุนโน โอทาตมะนาสาสุทาวิปัสสนะมะนาวิลาปิโยปจัสเตยัตตาวาเนกาปิลาวัตเวตโตอมันติยิทธาสาวกีสาเนระเตเทวะกายาภิกันตาเตวิชาณาถะภิขาวเตจัตตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธสัสสานังเตสัมปะตุระหุยานังอมนุสสานะคต สัตนังอภเพเกสัตตะมัดทักคุงสหัสสังอหะสัตตะเริงสัตตังเอกสหัสสานังอัมนุสานะมัดทัุงอภเพเกนันตะมัดทักคุงพิสาสัพพะปุตตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตตวานะจักขุมาตะโตอัมมันตยิตสัตตะทัสเสวะเกสะ สาะเนระเตเทวกายะภิกันตาเตวิชนาถะภิกขโวเยโวหังกิตติอิสตามิขิราหิอนุปภัสโซสัตตสหสาวยาคาภุมมะกาปิละวัตตะวาอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสินโนมุทัปมนาภิกามุงภิกขุนางสำมิติงวะนาง ชาสหัชเหมะวตายขานันตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโนมุทัมนาอธิกมรงพิคุพิขุนางสัมิติงว่านางสาตาคีราติสหัชัายะขานันตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโนมุทัมนาอภิกรรมพิคุนางสัมิติงว่านาง อิจเตโสระสสะหัสตายะขานันตะวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสติโนมทะมานะอภิกรรมงพิคุนางสามิติงวะนางเวสามิตาปัญจสตายะขานันตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสติโนมทะมานะอภิกรรมงพิคุนางสะมิติงวะนางภูมิโลลาชะคหิโกเวปุต ลัทสินิเวสนังพิญโญนังสัตตะสหันสังักข้านางปะยิรุปัสสติภูมิพิโลราชคะหิตโกโซปะคาสมิติงว่านางปุรินมัจจทิสังราชทักตะลัทโทษภาษาสติขันทภานางอาทิปฏิมหาราชายสัตสิโซปุณตาปิตัสสะพระหาโวอินทะ นามะมะมหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนโหทะมานาอภิกรรมงพิคูนางสมิติว่านางท่าขินนงจะทิสังราชาวิลุทธโหตับปะสาสติกลุมพาธานางอาทิปฏิมหาราชายัสสติโตปุณตาปิตตะพระหาวอิทธามานามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโน โมทัปมานาะอภิกรรมงคภิคูนางสมิติงว่านางปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปโคปัสาสตนินาคานางอาทิปฏิมหาราชายาสติโตุตตาปิตัสสะพระหะาวอิทินามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตว,วันลนะวันโตยัสสติโนโมทัามานาะอภิกรรมงภิขูนางสมิติงว่านางอุตตะ รัตะททิสังราชากุเวโลตัปปะสาสติยะขาหนังอาทิปติมหาราชายาสศติโสปุตตปิตสสะพระหะวอิทินทนามาม,มหาภาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยศติโนมโมทะมนาอธิกรรกมุงที่คูหนังสมิตริงว่านางปุริมะทิสังทะตาักรโทถท่าขีเนนะวิรูถาโกปะจีเมนะววิรูปโภกุเวโล อุต,ตรังทิสังจาตารโรเตมหาราชาสม,มันตาจาตุโรทิสาพันทัตละมานาอัดทั้งสูงวันเนกาปิละวัถเวเตสัมมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิพาสถามายากุปูเนทเนทุเวเนนทุวิภูจะวิภูโตสาหะจันทโนกามเสตโทจะ กินโคันพุนิคันพุจะปะนาโทโอปะมัดโยจะเทวสุโตจะมาตลิกิตาเสโนจะคันทัพโผมโหราชาชโนสะโพอาภูปัญจะสิโพเทวะสิมพะรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหะราชุพิ โมทะมานานะอภิกรรม,มุงภิกขูนางสัมิติงวะลังวิติงวะนางอาาคูนาพระสานาคาเวเวสาลาสหาตันฉก,กากรรมพะลสัตตะราคูปายาคาสหญาติวิยามุนาทาตะรัฐาจะอาคูนาคายสัสสินโนเอราวันโนมหานาคโคโซปาคะสม,มิติงวะนาง เยนะฆาลาเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธาจักคูเวหายาสาเตวนะมัชชะปัตตาอิตตาสุปนอิติเตชะนามังอภายายันตะตะทานาฆาลาชานะมามีสุปนัาโนเขมะมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปาวะา อุปวะยะหยันตานาคาสุปนาสาระณะมากันสุพุทธังชิตาวะชิลหัดเทนะสมุทังอสุราสิตาคาตโรสวาสะวเตเซเตกิธิมันโตยะสติโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวะสาเวปจิตติสุจิตติจมหมาปะราโทมะมู นโมจีสหะสัตตันจะพระิกุตตานางสเพเวโรจะนาม,มากาสันในหิตาวาพระริงเตนางราหุพัททะมุป,ปาคะมุมสัมโยธานิพัททันเตพิคุนางสัมมิติงว่านางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคัมุง วาลุนาวาลุนาเทวาโสโมจัยะสสาสหะเมตตากรลุนากายิกาอาคเทวยัสสีโนทัศเสเตทัศากายาสเพนานัตตะวนิโนอิทธิมันโตชุตติมันโตวันนาวันโตยัสสีโนโทโมทะมาณาอคติกรมุงพิคูนางสัมมิติงว่านางเวณทูจะเทวาสหะเรจัสามะจักทุเวยมา กันทสุปันิสาเทวาจันทมาคูปุรักศิตาสุริยสุปัิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขันตานิปุรักขิตวาอากูมันทวะลาหักาวาสุนังวาวาสะโวเสโทสะโกปาข้าปุรินทัโททะเตเตทัสะคากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยตัสสินโน โมทัามานาะอภิจกามุงพิภูนางสม,มิติงว่านงางอะทะภูสหภูเทวาชาลมาคีสิคาลีวะอลิตธ,ธากาจะโลชาจะอุมมาปุภนณิภาสิโนวะลุนาสาหาธรรมาจ,า,าจัจจุตตาจะอเนชกาสุเลยยะลุจิลาอาภูอาภูวาสาัสวะเนสิโนทัเสเตทัาสสะทายาสะเพนาะนัตตะวัน,นิโน อิติมันโตชุติมันโตวันละวันโตยัสสติโนโมทมนาอภิกมุงพิคุนังสัมมิตริงวะนังตมานามหาสมานามนุสามนุสุตสมาิตพาปทูสิกาอาภูอาภูมโนปะทูสิกาอะทาภูหะระโยเทวายจะโรหิตะวาสิโนปะคะคามหาปะ ร,ระคาประคามหาปาระคาอากูเทวายัสสินโนทัศเตทัศธากายาสะเพนะนัตตะวันนินโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสินโนมทามนาอภิกรมุงพิคุนังสม,มิติงวะนังสุกกากะลุมหารุณาอากูเวคนาตาสหะโอทาตะคันหาปามโมกะอากูเทวาวิจักขนาคธามัน สัทามันตาหรทชามิสกากจาสยัสสินโนฐานะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัติสติทเสเตทัศธากายาสเพนานัตตะวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทัมนาอภิกรมูพิคุนังสัมมิติงว่านังเคมิยาตุสิตายามากัตถกาจากยัสสินโน สัพเพสกกาละมัสเตาโชตินามาจะอาสาวะนิพภะนิมนานติโนอาคูอาคาคูปะละนิมิตาทัศเสตาทัศเสเตทัศธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัตสิโนโมทามนาอภิกามุงพิกคูนางสัมมิตินวานางสัเทเตเทวะนิกายาสัพเพนานัตตะวันนิโน นา,าน,านามวะเยนะอาคันชุมเยจันเยสัทิตาสหาปวุทธาชาติมะคีรังโอคาตินะมานาสระวัะเคโมคะตะรังอาคางจันทังวะอาสิตาสิตังสุพัมมาประมตัตโตจกปุนตาอิทิมัตโตสหสันนังกุมารติโตจะโสปาคะสามิติงวะนงัง สหสัพหะมะโลกานางังมาหาพรมมาพิติทติอุปปัโนทติมันโตพิสมากายโยยัสสิสโสทัศนธาอิาอาสระอาคูปเจกะวะสัตวติโนเตสัญจามัชโตอาคาฮาริโตปริวาริโตเตจัสเพ,พอภาทิกันเตส,สินเทเทเวสพธรรมะเกมละเสนาอภิกามิปัสสัคคะสามันที่ยัง เอาทาคันหาถพันทะทะราเณนะพันทะมัตถุโวสัมันตาปริวารีทะมาโวมุจิตะมุจิตะโกจินงังอิติตถตะมาหาเสนนกันหาเสนนางอเปสหายิปานินาตะละมาหาจัสลังกตาวานะเพระวังยะถาปาวุตโกเมโคฐานายันโตสาวิชุกโก ถาทาโสปจจุทาวัตติสังกุโทอัศัยังวะเซตันจะสับพังอภิญญายะว่าวาขิตวานาจักขุมาตะโตอมันตยิสัตถาสาวเกสาสเนระเตมรเซนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิขาโวเตจะอาตับปะมาปะกรุงสุตวาพุทธะศาสานังวิตะ ราเฮหิปักกามุงในสังโรมัมปิอิชยุงสัพเทวิชิตสังพามาพระยาติตายาสัตสีโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ